มาครับเปิดได้รีวิวนี้ครับขอเสนอแทมมี่ ABRAHAM ครับตัวจากแพ็ค Club Selection แพ็คเชลซีแพ็คล่าสุดนะซึ่งตัวนี้ครับบอกเลยว่าอัพมาได้แบบกระโดดเลยจริงๆครับจาก 95 เนี่ยมา 97 ครับสำหรับตัวนี้ครับในตำแหน่ง CF หรือว่า Center Forward นั่นเองครับถ้าลองขยับครับ ABRAHAM หรือว่าแทมมี่เนี่ยไปเล่นปีกขวาครับ RWF ครับจะอยู่ที่ 86 นะครับส่วนปีกซ้ายครับจะอยู่ที่ 86 เช่นเดียวกันครับแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่แทมมี่เนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้ลงตัวมากที่สุดก็กองหน้าตัวต่ำหรือว่า SS เนี่ยจะอยู่ที่ 87 ครับแต่มันค่อนข้างเล่นได้ตำแหน่งเดียวก็คือ CF หรือว่า Center Forward นั่นเองนะครับเราขยับไปดูที่ detail เล็กน้อยครับคุณผู้ชมกับส่วนสูงเนี่ย191เซนติเมตรครับอายุครับ22 ปี เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวาครับ player cost เนี่ยใช้ถึง 44 ครับส่วนเวลตันเลเวล 36 ครับสำหรับแทมมี่นะฮะขยับไปดู stat ภายในเกมของ ABRAHAM เขาบอกเลยว่าวันนี้จบสกอร์ดีครับแถมครบเครื่องนะทั้งยิงทั้งโหม่งเนี่ยตัวนี้ทำได้หมดครับเริ่มมาที่ Offensive Awareness ครับหรือว่าความสามารถในการเล่นเกมรุกครับ97 ครับ ball control เนี่ยการกู้บอลครับ88นะครับ dribbling การเลี้ยงครับ83 tight possession กับเลี้ยงมาต่ำเนี่ย87นะครับส่วนส่งสั้นครับ low pass เนี่ย81ครับ lofted pass ส่งไกลเนี่ย75นะครับส่วนการจบสกอร์ครับสูงถึง 95 ครับส่วน heading ครับการโหม่งเนี่ย91นะครับส่วนฟรีคิกครับอยู่ที่ 73 ยิงโค้งหรือว่ายิง curve เนี่ย82นะครับความเร็วครับ speed เนี่ย92 ส่วน speed ต้นหรือว่าพลังกระชากเนี่ย89นะครับ kicking power ครับพลังงานยิงเนี่ย90ครับส่วนกระโดดครับสูงถึง 95 ครับเช่นเดียวกับความแข็งแกร่งเนี่ยสูงถึง 96 กันเลยทีเดียวครับสำหรับแทมมี่นะครับ balance ครับหรือว่าสมดุลเนี่ย89 ส่วนความอึดครับอยู่ที่ 94 ครับสำหรับแทมมี่นะฮะ แล้วก็ดุดันครับแถมมานะเป็น 81 ครับแล้วก็ขยับมาดูด้านล่างครับเกี่ยวกับการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดของแทมมี่ ABRAHAM ครับเริ่มกันที่ ความแม่นยำเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะก็เป็นตัวที่สามารถจ่ายได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับส่วนฟอร์มเนี่ยอยู่ที่ 6 ก็บางนัดเนี่ยฟอร์มมันก็ไม่ค่อยดีนะหัวมันก็ตกเนี่ยต้องลุ้นกันหน่อยครับสำหรับแทมมี่ครับขยับไปนี่ครับเกี่ยวกับ skill passive ภายในเกมของ ABRAHAM ครับบอกเลยว่าก็ค่อนข้างโอเคนะมีทั้งหมดเนี่ย7 skill ครับเริ่มที่ Step on Control ครับก็ค่อนข้างโอเคครับมีlong range drive นะเกี่ยวกับการปั่นครับมี chip shot control บอกเลยว่าชิปโหดมากครับเกี่ยวกับ ABRAHAM ครับแล้วก็มี Acrobatic Finishing ครับเกี่ยวกับการจบสกอร์ท่ายากเกี่ยวกับการจักรยานอากาศอะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึง First Time Shot ครับโอเคเลยนะครับนี่ครับ Gamesmanship ก็มีครับเกี่ยวกับการเรียกฟาวครับรวมไปถึงหัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit แทมมี่ ABRAHAM ก็มีเช่นเดียวกันครับส่วน Playing Style หรือว่าสไตล์การเล่นเนี่ยเป็น Goal Poacher ครับเกี่ยวกับกองหน้าสายจบสกอร์ครับแล้วก็หาช่องนิดๆนะสำหรับตัวนี้ครับบอกเลยว่าแทมมี่ครับหลายๆคนอาจจะชอบครับด้วยสาวกสิงห์บลูเชลซีแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่น่าพลาดครับ สำหรับแทมมี่ ABRAHAM ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่คนทราบครับว่าอัพตันแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 97 แล้วก็มาจากแพ็ค Club Selection แพ็คเชลซีแพ็คล่าสุดครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแทมมี่ครับเรียกว่ามาหลายเวอร์ชันมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน base player ครับจะตันอยู่ที่ 92 นะครับส่วนเวอร์ชันของ Fan Choice จะตันอยู่ที่ 95 แล้วก็เวอร์ชันของ Club Selection ตัวเก่าเนี่ยจะตันอยู่ที่ 94 แล้วก็ 95 เลยนะครับสำหรับแทมมี่ ABRAHAM ตัวนี้นะครับ ซึ่งจากที่ได้ลองเล่นแทมมี่ครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย stat เนี่ยมันค่อนข้างอัพมาได้แบบเถื่อนมากๆครับเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยสูงสุดแค่ 95 ครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันอัพมาแบบก้าวกระโดดครับอยู่ที่ 97 ครับซึ่ง stat เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถทำได้หมดนะในเรื่องของเกมรุกครับโหม่งก็ดีนะครับเลี้ยงบอลก็ได้รวมถึงจบสกอร์แทมมี่ ABRAHAM ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจากที่ได้ลองเล่นมาครับแทมมี่เนี่ยค่อนข้างเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งของ CF หรือว่า Center Forward ครับซึ่งเราไม่สามารถจับไปเล่นกองหน้าตัวต่ำเนี่ยเราก็ไม่สามารถจับไปเล่นได้เพราะว่าค่า stat เนี่ยลดลงไปเยอะแล้วก็ตำแหน่งมันไม่ค่อยเหมาะครับปีกขวาก็ไม่ได้ครับปีกซ้ายก็ไม่ได้สำหรับแทมมี่ครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะแค่ CF หรือว่า Center Forward กองหน้าตัวเป้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับบอกเลยว่าตัวนี้มีความแข็งแกร่งที่ค่อนข้างโอเคครับเป็นตัวที่พึ่งพาได้นะรูปร่างเนี่ยอาจจะสูงหน่อยครับอาจจะผอมหน่อยแต่ตัวนี้มีความแข็งแกร่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนตัวนี้ครับจบสกอร์ดีด้วยครับสามารถยิงได้ทั้งเท้าซ้ายและก็เท้าขวาครับผมชอบมากเลยจังหวะที่แทมมี่มันเข้าซ้ายเนี่ยบางตัวเนี่ยมันจะหักไปยิงเข้าขวาหรือไม่ก็ติดเท้าขวานะครับในการยิงเนี่ยแต่แทมมี่ครับบอกเลยว่าเข้าซ้ายเนี่ยมันก็ซัดซ้ายครับเข้าขวามันก็ซัดขวาครับแบบว่าตัวนี้เนี่ยสามารถยิงได้ทั้งสองเท้าครับแต่ความแม่นยำเนี่ยก็จะลดหลั่งลงไปสำหรับเท้าซ้ายของมันนะครับซึ่งการโหม่งผมก็ชื่นชอบนะครับสำหรับ ABRAHAM เนี่ยเป็นตัวที่สามารถขึ้นมาโหม่งได้สำหรับเป็นตัวที่ขึ้นมาเล่นลูกอากาศเนี่ยได้ดีสำหรับ ABRAHAM ครับแต่จังหวะที่บางจังหวะเนี่ยมันก็แบบ มันยังไม่คมพอนะครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่คมพอสำหรับ ABRAHAM ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าพึ่งพาได้อย่างแน่นอนครับจังหวะ 50-50 เนี่ยสามารถทำประตูได้เกี่ยวกับ ABRAHAM ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่เรียนไปครับโอ้โหยิงดีครับจบสกอร์ได้รวมถึงโหม่งบอลก็ได้ครับแถมตัวนี้เนี่ยมีความเร็วที่พอสมควรครับสามารถวิ่งเนี่ยโอเคเลยวิ่งทำทางวิ่งหาช่องเนี่ยได้โอเคเลยสำหรับ ABRAHAM ครับแถมเท้าซ้ายมันเนี่ยบอกอย่างที่บอกไปนะมันไม่เกี่ยงครับว่าจะเป็นเท้าไหนเนี่ย AI ของมันเนี่ยสามารถซัดได้ทั้งสองเท้าไม่เป็นเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยทำได้หมดครับแถมมีความอึดด้วยตัวนี้เรียกว่าวิ่งได้แบบ เต็มที่เลยสำหรับเต็มเกมครับสมดุลเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันครับในการโดนกระแทกการเข้าปะทะเนี่ยตัวนี้อาจจะล้มยากเล็กน้อยสำหรับ ABRAHAM นะครับซึ่งข้อดีของตัวนี้ครับมันมีค่อนข้างเยอะนะในเรื่องของการปั่นเนี่ยมันก็สามารถปั่นได้ครับแบบว่าหลุดเดี่ยวเข้าไปในกรอบเนี่ยเลือกปั่นได้เลยครับปั่นซ้ายเนี่ยปั่นขวาปั่นได้หมดครับแต่ถ้าเรามาเล่นแบบว่าปั่นนอกกรอบ18 หลาเนี่ยบอกว่าไม่แนะนำนะคือแบบมันทำไม่ค่อยได้ครับแล้วก็อย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยมีเกี่ยวกับ chip shot control นะผมบอกเลยว่าหลุดไปเดียวๆเนี่ยชิปเลยกดชิปเลยคือแบบประตูเนี่ยโคตรเหวอผมบอกไว้เลยนะฮะกดชิปเนี่ยได้เปรียบมากๆสำหรับตัวที่มี skill การชิปเนี่ยจะได้เปรียบมากๆในเรื่องของการจบเข้าไปแล้วก็หลุดเดี่ยวอย่างนี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันพักบอลก็ได้สำหรับ ABRAHAM ครับไม่ว่าจะเป็นแผนกองหน้าตัวเป้าตัวเดียวเนี่ย ABRAHAM ก็เล่นได้และว่าเล่นได้ดีด้วยเกี่ยวกับกองหน้าตัวเป้าตัวเดียวเนี่ยสามารถรับบอลจากกองกลางเนี่ยพักบอลได้ดีหรือว่าถ่ายบอลไปด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยทำได้ดีเช่นเดียวกันครับหรือบางคนครับชอบเกี่ยวกับการเปิดโหม่งเนี่ยผมว่าก็เปิดโหม่งได้ครับ ABRAHAM เนี่ยเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายนะว่าจะเป็นการเปิดโหม่งเนี่ยก็ทำได้ครับการโยนบอลให้ ABRAHAM เก็บบอลเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันครับหรือว่าจะเอา ABRAHAM ครับไปเล่นเป็นตัวพักบอลตัวพิงบอลเนี่ย ABRAHAM ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะสำหรับตัวนี้เรียกว่าประโยชน์ของแทมมี่ครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับกองหน้าตัวนี้ครับแต่ผมจะบอกว่าประโยชน์ของตัวนี้เนี่ยมันเยอะก็จริงครับแต่ผมมองว่า ประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันยังไม่เหมาะกับทีมหลักของคุณนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยคงมีทีมหลักอยู่แล้วครับในทีมเนี่ยอาจจะเป็นพวกทีมที่เป็น all star เงี้ยก็เป็นพวกโรนัลโดเมสซี่เลวานเอ็มบัปเป้อะไรแบบเนี้ยผมว่าตัวนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถเบียดไปได้นะครับ stat มันอาจจะสูงก็จริงครับอยู่ที่ 97 เนี่ยแต่เวลาเล่นจริงแล้วเนี่ยผมว่าคลาสของมันเนี่ยยังไม่เทียบเท่ากับนักเตะที่ตัว top ๆในตอนนี้คือว่ามันยังเทียบไม่ค่อยได้สำหรับ ABRAHAM ตัวนี้นะครับแต่ครับตัวนี้อาจจะไปเหมาะเกี่ยวกับการเล่น full team ครับไม่ว่าจะเป็น full team ชาติอังกฤษครับ full team เชลซีหรือแม้แต่ full team ดาวรุ่งเนี่ยผมว่า ABRAHAM ตัวนี้ครับแทมมี่เนี่ยมันอาจจะไปเก่งในเรื่องของการเล่น full team ซะมากกว่าครับแต่ถ้ามาเล่นในแบบ all star เนี่ยผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นเกี่ยวกับทีมหลักของเรานะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดครับมันก็อยู่เกี่ยวกับการที่เราชื่นชอบด้วยครับการเล่นส่วนตัวครับรวมไปถึงการที่เราจะเล่นเข้ามือหรือเปล่าครับแต่ถ้าคุณเล่น full เชลซีเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆเกี่ยวกับการเล่น full team ครับเป็นตัวที่เก่งในเรื่องของการเล่น full team มากๆสำหรับ ABRAHAM ตัวนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวแทมมี่ ABRAHAM ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยผมยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ